ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเตาผิงค่ะทุกคนจะยาวเป็นแบบนี้เลยนะคะเขาอยากได้เป็นห้องตัดผมน่ารักมากโถงสูงแบบ 6 เมตรเลยนะคะ สูงมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับรัก ruk.sherene อีกแล้วนะคะ และนี่คือ Home Tour ep 3 ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ตามสัญญาเลยเราจะมาเปิดบ้านนะคะ ความจริงยังทำไม่เสร็จหรอกทำแค่พื้นเสร็จนะคะ แต่ว่าตามสัญญาเลยเราจะมาเปิดแต่ละห้องให้ดูเลยว่ามีการออกแบบสไตล์ไหน ออกแบบเป็นยังไง แล้วก็จะขึ้นภาพ 3D ให้ดูด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลย เริ่มจากที่นอกบ้านเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสไตล์ของบ้านเนี่ยคือเขาจะเป็นแบบอิฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสไตล์ European นี่เอาความรู้สถาปัตย์ที่เรียนมาได้ใช้นิดนึงก็ใน EP นี้ก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับสไตล์การแต่งบ้าน ซึ่งความจริงแล้วอ่ะเราไม่ได้ใช้สไตล์เดียวแน่นอนนะคะ เป็นการ mix and match ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ กับรักกับพี่ไปเดี๋ยวก็จะมาดูแต่ละห้องเลยว่าตกแต่งสไตล์ไหน ซึ่งข้างนอกเนี่ยบอกก่อนว่าเป็นแบบ European เนาะก็จะเป็นแบบเหมือนอิฐแบบนี้นะคะ พอเข้ามาข้างในค่ะมา เริ่มจากชั้นแรกเลย ต้องบอกก่อนว่าสำหรับวันนี้ในการเปิดบ้านเนี่ยก็จะให้ดูด้วยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาพร้อมกับตัวบ้านนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะตกแต่งเพิ่มขึ้นเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้เข้ามาแบบ built-in แล้วนะคะก็จะเป็นตู้แบบสำรองไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นตัวที่เราสามารถดูกระจกก่อนเข้าบ้านได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือจะตกแต่งสไตล์แบบเหมือน modern ธรรมดานะคะแต่ว่าจะแอบมีคลาสสิกเล็กๆนะคะข้างบนมันจะมีแบบเหมือนคิ้วบัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบผสมผสานเนาะอันนี้ก็คือเป็นตู้ที่ในอนาคตอ่ะเราจะทำเป็นชั้นวางพวกแบบรองเท้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะตอนนี้ก็คือเป็นตู้ควบคุมแบบไฟอะไรแบบนี้นะในส่วนที่ตรงข้ามกับตู้ที่เราอธิบายไปแล้วนะคะตู้เก็บรองเท้าตู้เก็บไฟนะคะตรงนี้เนี่ยตอนแรกก็คือจะเรียบๆแบบนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่เราออกแบบมามันจะเรียกว่าสไตล์ Mid Century Modern ค่ะสไตล์นี้นะคะถ้าย้อนกลับไปในสมัยอดีตคือมันเป็นสไตล์ที่เขาใช้เรียกในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่ามันจะขาดแคลนแบบเหมือนวัตถุดิบต่างๆแต่เราขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ เราก็เลยออกแบบให้มันเรียบมากที่สุดแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นวางลอยได้เลยนะคะทำให้แบบเหมือนไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะมากนะคะก็จะมีแบบตัวตรงนี้นะคะที่เราทำให้แบบเหมือนมีชั้นวางเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นม่านค่ะให้ดูเรียบๆนะคะรวมถึงก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเหมือนสามารถนั่งดูการใส่รองเท้าอะไรเงี้ยให้สะดวกมากยิ่งขึ้นก็จะมีกับเก้าอี้ตรงนี้1ตัวแล้วก็จะมีตรงส่วนของเพดานที่สร้างขึ้นมาเป็นคิ้วนะคะเพื่อให้วางกรอบรูปอะไรอย่างนี้ได้ให้มันไม่เรียบจนเกินไปแล้วก็เป็นผ้าม่านอันนี้คือจบในส่วนของการเข้าบ้านมาแล้วอาจจะมีตกแต่งแบบเหมือนมีต้นไม้ เล็กๆอะไรตรงนี้นะคะ หลังจากที่เดินเข้ามาตรงสำหรับที่แบบไว้สำหรับถอดแล้วก็เก็บรองเท้าแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่โถงกลาง ซึ่งโถงกลางเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ มีทั้งโซนครัว โซนชั้นวางน้ำหอม และโซนเตาผิงสำหรับนั่งแบบชิลๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายกัน อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของครัวที่เขาให้มาอยู่แล้วนะคะเขาก็จะทำมาเป็นแบบค่อนข้างจะอลังการเลยตรงนี้เราก็คือไม่ได้รื้อนะคะเพื่อนๆอย่างที่บอกไปแล้ว แต่เขาก็จะมีแบบเหมือนชั้นที่ยังไม่ได้แบบเหมือนเต็มขึ้นไปบนเพดานอะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยให้ออกแบบนะคะ ให้ตู้ชั้นวางนะคะ สูงขึ้นไปให้ติดเพดานด้านบนเลยทำให้พื้นที่มันดูแบบเวลามองมามันจะดูสบายตามากแล้วก็เป็นการกันไม่ให้อนาคตเนี่ยเราวางของระเกะระกะข้างบนด้วยนะคะ เป็นการแบบพยายามทำให้บ้านอะเรียบมากที่สุด แต่มีพื้นที่ในการเก็บของเยอะมากที่สุดค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพยายามจะเปลี่ยนให้สีตรงนี้เป็นสีขาวครีมนะคะ เพื่อให้เข้ากับ mood and tone ของบ้าน เพราะตอนนี้มันเป็นสีเทาค่ะ แต่ช่างอ่ะก็ไม่แน่ใจว่าสามารถพ่นสีได้ไหม เขาจะต้องมาทดลองแบบขูดแล้วก็พ่นดูอีกที อันนี้ก็คือความหินความยากมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือที่ล็อกใส่ตู้เย็นนั่นเองนะคะ ถัดมาจากครัวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างมากๆเลย เราตอนแรกเราก็แค่คิดไว้ว่าจะมี island ตรงนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ไปเขาอยากได้ชั้นวางน้ำหอม ก็คืออยากให้ตรงนี้เป็นแบบเหมือนคนเข้าบ้านมาก็เห็นแบบเหมือนชั้นวางน้ำหอมเลย เพราะว่าเป็น signature ของคู่เรานะคะ ที่อยากเน้นในเรื่องของน้ำหอม ดังนั้นชั้นตรงนี้หลังจากที่เพื่อนๆเห็นหลังจากนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นชั้นวางน้ำหอมทั้งหมด ต่อจากครัวตรงนี้จะกั้นออกมานะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนระยะห่างอยู่แล้วเนาะก็คือจะกั้นออกมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้แล้วก็โชว์น้ำหอมทั้งหมดนะคะ ที่มีรวมถึงข้างหน้าที่รักยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ island นะคะ ที่ไว้สำหรับอาจจะมีการกินข้าว มีการถ่ายงาน หรือเวลาแขกชวนเพื่อนมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมานั่งอยู่ตรงแบบตรงนี้อยู่ตรงหน้าครัวพอดีด้วยนะคะ ก็คิดว่าค่อนข้างจะสะดวกค่ะ ส่วนในเรื่องของการตกแต่งนะคะ ก็แน่นอนเนื่องจากเขาอยู่ใกล้ครัวนะคะ ครัวเนี่ยจะมีความเป็นคลาสสิกนะคะ ดังนั้นเนี่ยสไตล์ที่เราออกแบบตู้ในการทำน้ำหอม ก็จะค่อนข้างไปทางแบบคลาสสิก แต่เราจะเพิ่มความ modern เข้ามานะคะ แล้วก็เพิ่มความ cozy นั่นก็คือเหมือนใช้ material เนี่ยให้มันเสมือนไม้โดยใช้ลามิเนตนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ลามิเนตทั้งหมดที่เป็นไม้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่ตรงข้ามครัวนะคะ ก็จะเป็นเราคิดว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเรานั่งทำงานอ่ะมันก็จะมีการแบบเหมือนดูทีวีรวมถึงบางทีอ่ะมีการ present งานอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของที่วางทีวีด้วย ก็คือจะจัดชั้นจะเจาะชั้นเข้าไปแล้วก็มีวางทีวีให้พอดีนะคะ แล้วก็มีชั้นเก็บของค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าในส่วนของบ้านเราอ่ะเราคิดว่าเราอ่ะพยายามจะทำลิ้นชักเก็บของให้มันแบบเยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าไม่อยากให้บ้านรกนะคะ อยากให้เก็บของเข้าไปในลิ้นชักให้มากที่สุด ตรงนี้เนี่ยก็คือเติมเต็มความใฝ่ฝันของรัคมากเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเตาผิงค่ะทุกคนจะยาวเป็นแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเคยใฝ่ฝันว่าอยากมีบ้านที่ดูอบอุ่นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเตาผิง LED นะคะที่จะเอามาใส่แล้วก็สร้างกำแพงขึ้นไปให้แบบดูมินิมอลมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็วางเฟอร์นิเจอร์ลอยในคลิป EP 1 นะคะหรือ EP 2 ที่รัคเข้ามาพูดเนี้ยพื้นข้างล่างของบ้านอะอย่างที่โครงการให้มาตั้งแต่ตอนแรกนะคะชั้นล่างเนี่ยมันจะเป็นสีขาวหมดเลยจะเป็นพื้นที่เป็นลายหินอ่อนแล้วก็มีรอยต่อนะคะทีนี้รักกับพี่ไฟก็เลยมาคิดว่าจะทำยังไงให้มันดู cozy มากยิ่งขึ้นประกอบกับเห็นโพสต์ของน้องขวัญนะคะที่เพิ่งลงการปูพื้นบ้านใหม่เป็นการลงพื้นไม้นะคะกระเบื้องยางที่เป็น SPC นั่นเองค่ะเราก็เลยขอ contact แล้วก็ติดต่อไปบ้างนะคะก็คือเดี๋ยวจะบอกร้านให้นะคะเพื่อนๆแต่ตรงนี้เนี่ยคือพอใจมากๆตัวนี้เนี่ยเป็นกระเบื้องยาง SPC นะคะที่เป็นไม้เสมือนค่อนข้างจะเหมือนจริงมากๆเลยนะคะเวลาจับเนี่ยก็คือจะได้ texture ของลายไม้ด้วยนะคะซึ่งเราคิดว่าการเปลี่ยนพื้นเนี่ยจะทำให้บ้านดู cozy มากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็เลยเปลี่ยนทั้งหลังเลยค่ะแต่ว่าแต่ละห้องเนี่ยลายไม้กับการวางแบบไม้เป็นแบบเหมือนก้างปลาหรือแบบแนวตรงอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่างพื้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นแบบแนวตรงที่เรารู้สึกว่าทำให้ห้องอ่ะดูกว้างขึ้นนะคะแล้วก็ดู cozy มากยิ่งขึ้นตัวนี้เนี่ยจะเลือกเป็นในโทนของสีอ่อนออกไปแนวเทานะคะเพราะว่าเข้ากับพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเหตุผลนิดนึงนะคะในการที่รักเลือกเป็นไม้ SPC เนี่ยนั่นก็คือวัสดุกระเบื้องยางนะคะเพราะว่าพื้นบ้านของเรานะคะใช้ไม้ Engineering Wood ซึ่งไม้ Engineering Wood เนี่ยมันจะไม่ได้ทนหนาวไม่ได้ทนแบบความร้อนอะไรขนาดนั้นก็เลยตัดใจนะคะในการเปลี่ยนทั้งบ้านเลยเป็น SPC นะคะตรงนี้นี่คือตอบโจทย์การใช้ไลฟ์สไตล์ของเรามากนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นไม้ที่เราเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ถัดมาจากชั้นน้ำหอมนะคะก็จะมีห้องหนึ่งห้องที่อยู่ข้างล่างนะคะซึ่งเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเวลามีแขกอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้มานอนห้องนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นประตูนะคะแต่รักกับพี่ไปอะต้องการให้บ้านอะมันดูเรียบมากๆนะคะตรงนี้เราก็เลยสร้างแบบ partition ปิดไปเลยนะคะให้เหมือนไม่เห็นเลยว่ามันเป็นห้องห้องหนึ่งนะคะแล้วก็ปิดไปยาวๆเลยตรงนี้ถึงข้างบนเลยในส่วนของตรงนี้นะคะคือเราก็เปลี่ยนพื้นไม้เหมือนกันแต่ว่าจะทำให้สีเนี่ยดูเข้มขึ้นนะคะเพราะว่าก็อยากให้มันดูสุขุมเป็นห้องแบบเหมือนผู้สูงอายุห้องแขกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ได้คนละ feel กับข้างนอกอันนี้เนี่ยก็คือใช้ไม้ SPC เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการปูแบบก้างปลานะคะเพื่อนๆจะเห็นการปูแบบนี้ในห้องที่แบบเป็นคาเฟ่หรือเป็นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าน่ารักดีนะคะก็เลยเอามาปูในห้องนี้ซึ่งเอาจริงๆห้องนี้เราไม่ได้ตกแต่งภายในอะไรเพิ่มนะคะแค่จะวางเตียงแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเป็นห้องแขกเนาะแล้วก็ประหยัดงบด้วยก็ประมาณนี้ค่ะก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวไปดูชั้น2กันเลยดีกว่าค่ะ ต่อมาในส่วนของชั้น 2 นะคะ คือขึ้นบันไดมาเลยก็จะเจอห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำปกติเลยนะ ที่โครงการให้มา แล้วก็มาในส่วนของชั้น 2 นะคะ ที่ทำให้เราตกลงปลงใจซื้อโครงการนี้เลยนะคะ เพราะว่าโถงสูงแบบ 6 เมตรเลยนะคะ สูงมากๆ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือแหละรู้สึกว่าจะเป็นมุมผ่อนคลายของแบบในบ้านนะคะ โดยชั้น 2 เนี่ยการตกแต่งเนี่ยจะเป็นสไตล์สแกนดิเนเวียนนะคะ นั่นก็คือค่อนข้างที่จะแบบคือสแกนดิเนเวียนอ่ะมันเป็นต้นฉบับของสไตล์มินิมอลนั่นเองค่ะ นั่นก็คือวางเฟอร์นิเจอร์ลอยเลยนะคะ แล้วก็คุมโทนสีแค่นั้นเอง เป็นสีแบบเบจเป็นสีอะไรอย่างนี้นะคะ ออกเทาๆหน่อยนะคะสำหรับชั้น 2 นะคะที่อยู่ในส่วนของ living room เนี่ยก็จะมีในส่วนของ pantry ลายหินอ่อนนะคะ กับบานตู้ลายไม้เรียบสไตล์โมเดิร์นนะคะ ตัวนี้ก็คือออกแบบให้เข้าเซตกันเลยนะคะ ห้องข้างบนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีเตาผิงนะคะ แต่เราก็ออกแบบให้มีความอบอุ่นไม่แพ้กับข้างล่างนะคะ มีความออกแบบเพิ่มความ Japandi นะคะ เพิ่มไปตรงกลางที่เป็นโต๊ะไม้ที่มีความเซาะร่องตรงกลางนะคะ มันก็จะคือมีความแบบอบอุ่นมากยิ่งขึ้น อันนี้นะคะเขาจะเป็นส่วนของความจริงเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงที่อยู่ในร่มนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็เลยจะทำเป็นห้องน้องแมวนะคะ แล้วก็ติดแอร์คิดว่าน้องๆคงอยู่สบายมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลนั่นก็คือตรงนี้นะคะ เป็นมุมกระจกค่ะเพื่อนๆ เวลาคนขึ้นบันไดมา เราคิดว่าถ้ามีน้องแมวเล่นอะไรตรงนี้มันจะน่ารักมาก ทุกคนเวลาขึ้นแบบบ้านมา ก็จะเห็นน้องแมวหรือเวลารักกับพี่ไปเหนื่อยๆขึ้นบ้านมา ก็จะเห็นว่าน้องกำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะฟินมาก และสิ่งที่อยากนำเสนอมากๆนะคะ ตั้งแต่ขึ้นบันไดมาชั้น 2 นะคะ เพื่อนๆจะเห็นพื้นเนี่ยปูแบบ herringbone นะคะ เป็นในโทนสีค่อนข้างจะสว่าง ซึ่งมันเหมือนคาเฟ่มากๆ มันน่ารัก มีความมินิมอลแล้วก็สแกนดิเนเวียนมากๆเลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือภูมิใจนำเสนอสุดๆ และแน่นอนนะคะ พื้นไม้อะมันไม่ใช่ไม้จริงนะคะ เป็นแบบเสมือนไม้จริง เป็นแบบทำจาก SPC นะคะ ลิงก์กันมาอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เราจะมานั่งทำงานทุกเช้าค่ะ นั่นก็คือเป็นห้องไว้สำหรับการทำงานของเราเป็นสตูดิโอของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยจะเจอกับโต๊ะไม้นะคะ ที่ไว้สำหรับนั่งทำงาน นั่งแบบเหมือนตอบอีเมลต่างๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นว่าอันนี้เนี่ยความจริงอ่ะเขาเป็นกำแพงแบบปิดไปเลยนะ แต่อันเนี้ยรักให้ interior เนี่ยออกแบบโดยการที่เราจะมีห้องลับอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่เป็น Secret Room นะคะ เป็นแบบเหมือน Tea Room อะไรแบบเนี้ยแต่เราต้องการความ private นะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราให้ interior นะคะออกแบบนั่นก็คือทำเป็นซุ้มโค้งนะคะ feeling แบบคาเฟ่เพื่อนๆ เป็นโทนสีครีมแล้วก็ดำตัดกันซึ่งน่ารักมาก เดี๋ยวจะขึ้นภาพ 3D ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบชอบมากๆ ชอบไอเดียตรงนี้สุดๆเลยแบบคิดเองแล้วก็แบบปิ๊งอย่างนี้เลยเพื่อนๆ และตรงข้ามนะคะกับฝั่งที่เป็นห้องลับเนี่ยแล้วก็จะมีการก็จะวางของ สวยๆ น่ารักน่ารัก feeling แบบคาเฟ่เพราะว่าเราอยากทำงานในสภาพแวดล้อมที่รู้สึกว่าผ่อนคลายเหมือนไปนั่งคาเฟ่นะคะ ตรงนี้เนี่ยคือฝั่งตรงข้ามอะแล้วก็จะทำให้เหมือนมัน feeling แบบเหมือนเป็นซุ้มโค้งนะคะ แล้วก็แบ่งชั้นเพื่อสามารถวางของได้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นที่เก็บของเหมือนเดิมนะคะ ตัดภาพมาอีกนิดนะคะ ที่ห้องแบบ living room ตรงกลางนะคะ ที่เราบอกว่าเป็น high ceiling ที่ชอบมากๆ 6 เมตรนะคะ การตกแต่งแน่นอนจะเป็นสไตล์แบบเหมือนวางเฟอร์นิเจอร์ลอยนะคะ แต่มันก็จะมีรายละเอียด detail เล็ก ๆ น้อยๆนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คือการที่เราให้ interior นะคะออกแบบ เราไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าข้างในมีห้องที่เป็น secret room ทางเข้าเนี่ยตรงนี้เราปิดตายไปเลยนะคะ แล้วก็ก่อกำแพงขึ้นมาเลย แล้วก็เอาประตูออกค่ะ ตรงนี้ก็คือจะปิดไปเลยนะคะ แล้วก็ในการออกแบบเนี่ยตรงนี้ก็คือเราคิดว่าเราจะวางทีวีเลยนะคะ ขนาดแบบเหมือน 85 นิ้วแบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ เพราะว่ารักกับพี่ไปอ่ะก็คือเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีชั้นวางเล็กๆ ที่เป็นแบบไม้ เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์ของสแกนดิเนเวียนก็คือเราจะเน้นในเรื่องของไม้นั่นเองนะคะ ก็จะมีแบบไม้ข้างล่างแต่ก็คือไม่ได้ใช้ไม้จริงนะคะ จะเป็นแบบลามิเนตอะไรอย่างนี้นะคะ ตัดภาพมาด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ high ceiling ที่บอกไปแล้วนะคะ ตอนแรกอ่ะเราจะใช้ในการแบบเหมือนเอามูลี่ดีไหม เพราะว่าไม่อยากให้มันหวานจนเกินไป แต่คิดไปคิดมานะคะ การที่มีม่านที่เป็นแบบโปร่งแสง แล้วก็ม่านทึบอยู่ในคราวเดียวกัน มันก็ไม่ได้ทำให้บ้านหวานจนเกินไป แล้วรู้สึกว่า มันไม่ได้มีทุกห้องอะดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือแบบจะให้เป็นผ้าม่านยาวลงมาเลยนะคะ อีกห้องนึงในชั้น 2 ที่มีนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ชั้น 2 ซึ่งแน่นอนเราทำแบบตรงนี้นะคะ จะเป็นการกั้นกำแพงขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำเป็นที่วางเสื้อผ้าล็อกหนึ่งแล้วนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของเยอะมากๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตู้แบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ เพื่อเก็บของ เดี๋ยวยังไงไปต่อชั้น 3 กันเลยค่ะ มาในส่วนของ Master Bedroom นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างจะกว้างที่สุดแล้วนะคะ แต่เรามีการตกแต่งน้อยที่สุดแล้วเช่นกันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแบบประตูที่ออกไปในส่วนของระเบียงนะคะ ตรงนี้เราก็รู้สึกว่าบางทีอยากนอนตื่นสาย อยากแบบไม่ให้แสงเข้า การที่จะใช้ม่านมาปิดแค่ตรงประตู เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันอาจจะไม่สวย ดังนั้นเนี่ยในส่วนของมุมตรงนี้นะคะ ทั้งประตูเนี่ยยาวมาถึงตรงนี้เลย เราจะสร้างเหมือนกำแพงขึ้นมาให้มันเป็นไม้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มีในส่วนของช่องนะคะไว้ทีวีเข้าไปเลยนะคะ ให้มันดูแบบเรียบมากที่สุดนะคะ แต่ยังคงความ luxury อยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นไม้ทั้งหมดแล้วก็ปิดทึบไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือเราก็จะวางเตียงที่เป็นแบบลอยเลยนะคะ มีในส่วนของแบบเจาะโคมไฟให้ลงมา จากเพดานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะรู้สึกว่าไม่อยากใช้โคมไฟแบบตั้งพื้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะแค่ติดมูลี่เลยนะคะ ห้องนอนก็อยากให้เป็นมูลี่แบบบานทึบแบบปิดตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือปล่อยโล่งเลย แล้วก็จะมีเหมือนเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้นะคะวางอยู่เผื่อเอาไว้ถ่ายงานหรือแบบเหมือนไลฟ์อะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เรียบมากๆ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นระเบียงชั้น 3 นะคะ ที่เราชอบมากๆเลย ตรงนี้เนี่ยก็คือจะไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะคะ อาจจะมีการวางต้นไม้สักต้นหนึ่ง ซึ่งอยากได้ต้นมะกอกแบบยุโรปมากนะคะ มันสวยมากๆเลยเพื่อนๆจะอากะว่าจะเอาวางตั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเก้าอี้หนึ่งตัวไว้สำหรับชมวิวตอนเช้านะคะ ดื่มกาแฟจิบกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ พามาดูอีกห้องหนึ่งนะคะสำหรับชั้น 3 ตอนแรกเนี่ยเรากะว่าจะทุบให้ชั้นนี้เนี่ยเป็นห้องเดียวเป็นเพนท์เฮาส์หมดเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าจะทุบให้มันเป็นเพนท์เฮาส์เลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบขึ้นมาชั้น 3 ให้เป็นของเราทั้งหมดอะไรเงี้ยนะคะ แต่พอมันมีห้องอีกห้องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามาทำเป็น walk in closet แยกเลยดีกว่า แล้วก็ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะโอเคเหมือนกันไม่ต้องทุบดีกว่านะคะ แอบเสียดายห้องน้ำนะคะ ก็เลยทำห้องนี้ทั้งห้องเลย เป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็เป็น walk in closet ของรักกับของพี่ไปนะคะ ในส่วนของพี่ไปนะคะ จะเป็นในสไตล์ของคลาสสิกละกัน เป็นคลาสสิกแบบเหมือนย้อนไปในยุคของเจมส์บอนด์อะเพื่อนๆ เพราะว่าชุดของพี่ไปส่วนใหญ่เขาจะเป็นสูทใช่ปะเขาก็จะแบบเหมือนออกแบบให้มันมีคิ้ว ให้มันมีตู้เป็นสีน้ำเงิน เหมือนแบบเพื่อนๆเข้าไปในร้านสูทสวยๆที่เขาวางโชว์แล้วก็เล่นแสงเล่นไฟอ่ะก็จะเป็นในสไตล์นั้นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ตรงเข้ามาอีกนิดนะคะ เราก็ทำการยึดครองพื้นที่ของเราได้นะคะ ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบ island นะคะ ที่ไว้สำหรับเก็บเครื่องประดับต่างๆนะคะ แล้วก็ของพี่ไปเขาเป็นสไตล์คลาสสิกแล้วใช่ไหมของรักอ่ะมันก็จะต้องลิงก์กับของเขาเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันอยู่ในห้องเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้เนี่ยรักก็เลยให้น้อง interior นะคะ ออกแบบให้เป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ ซึ่งก็จะมีความแบบมีคิ้วเล็กๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ใช้สีดำเป็นอลูมิเนียมในการตัดขอบด้วยนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตู้ในแนวแบบตัว U นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตู้ต่อมาเลย แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนมีหน้าบานปิดที่เป็นแบบริ้วๆ เพื่อไม่ให้เห็นชุดข้างในชัดเจน พอเราคิดว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวคุมโทนสีแบบขาวทุกชุดอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยเปิดหมดเลยอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นสีสันมันก็จะไม่สวย มันก็จะไม่คุมโทน ดังนั้นเนี่ยข้างหน้าฝ้าข้างหน้าบานอ่ะเราก็จะให้น้อง interior ปิดไปหน่อยให้เป็นแบบริ้วๆ ให้มันดูไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วก็เล่นแสงเล่นไฟเอานะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะมีแบบเหมือนชั้นวางกระเป๋าเล็กๆ น้อยๆนะคะ ซึ่งส่วนตัวเราก็ไม่ได้มีเยอะอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็น่าจะพออยู่แล้วแหละ แล้วก็มีชั้นวางรองเท้ากรุบกริบนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นพื้นไม้ SPC นะคะที่รักบอกแล้วว่าจะเป็นเนื้อเดียวกับห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ซึ่งรักบอกเลยว่าพื้นไม้สีนี้เป็นพื้นไม้ที่ออกใหม่ล่าสุดเป็นสีที่มีความแบบสวยมากนะคะ อันนี้ก็คือภูมิใจมากๆในการเลือกมาไว้ตรงห้องชั้น ทั้งชั้น3ทั้งหมดนะคะ ชอบมากๆเลยเพื่อนๆ และห้องสุดท้ายนะคะที่จะมาเปิดในวันนี้ความจริงแล้วอ่ะเขาเป็นไว้สำหรับห้องแม่บ้านนะคะ แต่เราคิดว่าเราคงไม่มีแม่บ้านคงทำกันเองค่ะ หรือว่าอาจจะจ้างมาแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีนะคะ ดังนั้นห้องตรงนี้เนี่ยก็คือตอนแรกจะเอาไว้เก็บของแต่คุณพี่ไปเขาไปไฟมานะคะเขาอยากได้เป็นห้องตัดผม ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะเนรมิตให้เป็นห้องตัดผมนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมีการปูพื้นแบบ SPC เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือกระเบื้องยางนั่นเองค่ะรักไม่ได้บอกพิกัดนะคะว่ารักทำที่ร้านไหน รักทำที่ร้าน Power Material Art นะคะ เพื่อนๆสามารถไป search ใน IG ได้เลยนะคะ ร้านนี้บริการดีมาก รักได้ contact มาจากน้องขวัญอีกทีนึงนะคะ ซึ่งประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ ก็เลยตอนแรกกะว่าจะทำแค่ห้อง 2 ห้องนะคะ อันนี้ก็คือให้เขาทำทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็หมดปัญหาเลยนะคะ ในเรื่องของรอยต่อ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้กาวในการแบบต่อเลยนะคะ แล้วก็พวกรอยต่ออะไรเงี้ยคือแบบเนียนสนิทเหมือนไม้จริงมากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาไม้เนี่ยมันจะมีการหดมีการขยายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันจะมีการบวมในอนาคต แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากให้ปูแล้วก็ใช้ได้ยาวๆตลอดชีวิตเลย อันนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ไม่มีปลวกไม่มีการบวมความชื้นใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็ไม่เป็นแบบวัสดุติดไฟด้วยค่ะ อันนี้คือ work มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อ Power Art Material ไปได้เลย บอกว่ารักกับพี่ไปแนะนำมาก็ได้ค่ะเลิศมาก โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คลิป Home Tour EP 3 ก็จบแค่นี้ใครอยากได้ EP 4 นะคะ ว่าจะมีความคืบหน้าอะไรยังไง หรืออยากได้ topic ใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำกันมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาแค่นี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ บ๊ายบาย